สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มนขอใช้เป็นสำรับ Real Talk Tarot นะคะเอ่อต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะแปดดาบนะคะ เด็กถือดาบ The Hermit ค่ะ แปดไม้เท้า แล้วก็ The Chariot นะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มนว่าเป็นในแง่มุมของการ planning การวางแผนวางแผนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ อยู่ในทิศทาง อยู่ในพลังงานของการวางเป้าหมายต่างๆ เนาะ มนว่าคุณในช่วงเวลานี้อ่ะ ชาวธาตุไฟคุณน่าจะได้รับการสื่อสาร หรือการติดต่อมาในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งมองว่าเป็นการอัปเดตถึงข่าวคราว แล้วก็เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้น สมมติว่าถ้าคุณรอคอยการแบบอัปเดตในเรื่องของการงาน การตอบรับ การสมัครงาน หรืออะไรต่างๆ ก็มีเกณฑ์จะได้รับ หรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างด้วย รวมถึงคนที่คุณคิดถึง หรือว่าคนที่คุณรอคอยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อความหรือการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวนั้นๆ เหมือนเราจะได้รับรู้เกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้มากยิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้ทิศทางพลังงานในแง่มุมของความสัมพันธ์นะคะ มันมีสเต็ปของการวางแผนวางแผน มีมุมมอง มีแนวทาง พลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันมีการส่อง มีการประเมิน มีทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดของการแบบได้ใช้ช่วงเวลาได้อยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่เนาะ แล้วก็มีแง่มุมที่เป็นพลังงานความชัดเจนในความรู้สึกการได้แบบมีพลังงานการทำในอะไรบางอย่างที่เราเชื่อมั่นว่ามันเป็นเป้าหมาย มันเป็นความรู้สึกหรือความต้องการของเราจริงๆอะ The Hermit ขึ้นมา ทีนี้แปดดาบมนรู้สึกว่าคุณเองก็แอบมีกำแพงแบบทางความรู้สึกอยู่ไม่น้อยนะคะ กำแพงทางความรู้สึกแบบเราคิดยังไง เรามีความรู้สึกยังไง พลังงานตัวตนของเราอะที่ปรากฏขึ้น เอ่อ มันเหมือนกับเราจะตั้งเงื่อนไข criteria หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควรจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ที่มนว่ามันมีทิศทางที่เราเองจะรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรยังไงเนาะ เป็นพลังงานของการต่อยอดไป อันนี้นะคะเรามองว่ามันเหมือนกับมันจะมีการส่อง มีการประเมิน มีการวิเคราะห์สถานการณ์ ความสัมพันธ์ แล้วก็มีการวางแผนวางแผนแต่ละอย่างแบบ ให้เป็นสเต็ปให้เป็นข้อมูลขั้นตอนเนาะ คือเรารู้สึกว่ามันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น มีพลังงานเป้าหมาย หรืออะไรที่เรารู้สึกว่า เราได้ใช้ช่วงเวลากับสิ่งนั้นๆน่ะ เออ มีพลังงานในแง่มุมที่มันจะมีการสื่อสาร หรือการส่งข้อความดีๆออกไปด้วยนะคะ เร็วๆนี้คิดว่าคุณน่าจะได้รับการสื่อสารมาจากใครบางคน ฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าอะไรเกิดขึ้นมันว่าคุณก็จะเน้นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะ คือไม่รีบในการที่จะตัดสินใจ เน้นการส่องประเมินไปก่อน แล้วก็เหมือนรับรู้ตัวตนพลังงานความรู้สึกของตัวเอง ฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้ใช้เวลาใช้พลังงานอยู่กับตัวเองมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะไปดูกันว่า ในส่วนของพลังงานที่จะขึ้นมานะคะ คนที่เขา กำลังมอง กำลังส่องคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ พลังงานตัวตนของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ คนที่กำลังมองกำลังส่องชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยู่ในช่วงเวลานี้ The Magician ขึ้นมา The Sun โอ้ Temperance Justice มนคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขากำลังมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต บางคนมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานที่อยู่อาศัย ย้ายสถานที่ย้ายแผนก ถ้าในส่วนของงานก็อาจจะย้ายงานในส่วนไปส่วนงานอื่น หรือว่าปรับเปลี่ยนแล้วคุณภาพชีวิตต่างๆมันดีขึ้นน่ะ หรือปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตก็ได้ แล้วมันรู้สึกว่ามันค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป มีการปรับตัวในชีวิตเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้เลย บางคนย้ายบ้าน ย้ายคอนโด ย้ายงาน อืม คือไม่ได้เป็นการหยุดนิ่งอะ เป็นการปรับตัวพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่มาถึงนะคะ ช่วงเวลานี้เขาอยู่ในโหมดของการที่อยู่ในเวของการที่ต้องตัดสินใจ ในเวของความแฟร์ ความยุติธรรมที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงานขึ้น Justice ขึ้นมา ความแฟร์ ความยุติธรรม โอกาส แนวโน้มในการที่จะเริ่มต้นนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ The Sun การเริ่มต้นทิศทางพลังงานที่มี แล้วก็ความแฮปปี้ แนวทางอะไรต่างๆที่มันจะก่อเกิดขึ้น มนว่ามันมีพลังงานความสดใส มันมีพลังงานที่ตอบโจทย์เรื่องราวชีวิตของเราด้วยนะคะ มีพลังงานในแง่มุมที่มันเป็น ความรักความสัมพันธ์ที่สดชื่น ให้ความให้พลังงานบวก อืม ให้แรงดึงดูดในแนวทางที่จะก่อเกิดขึ้น เป้าหมาย ทิศทาง พลังงาน ความสัมพันธ์ จังหวะการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆก็ตามนะคะ มนคิดว่ามันน่าจะได้มี แนวทางอะไรเหล่านี้ปรากฏขึ้น คุณเองน่าจะสัมผัสได้หรือรู้สึกได้ว่าเออมันเป็นโอกาสเป็นการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ น่าจะได้เห็นถึงแง่มุมความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างในช่วงเวลานี้ เขาน่าจะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่มีเป้าหมายกับชีวิตของตัวเองนะคะ มันเหมือนกับพร้อมที่จะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ก่อเกิดขึ้น เขาน่าจะ list ไว้เป็นข้อๆเลยอะเกี่ยวกับพลังงาน partner อยากจะมี partner แบบไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมนว่าอย่างพลังงาน The Magician ที่ขึ้นมาเหมือนว่าเขากำลังอยากจะดึงดูดหรือ manifest พลังงานที่ใช่ คนที่ใช่เข้ามาในชีวิต ซึ่งมนว่าณตอนนี้เขาเต็มไปด้วยพลังงานที่ดี อาจจะเป็นคนที่ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ มนว่าเขามีความเป็นเด็ก มีความสดใส มีพลังงานบวกในตัวเอง อยู่ใน way ของสถานการณ์ที่เราคิดว่าเออมันพร้อมสำหรับการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง พร้อมสำหรับทิศทางของการที่เราจะก้าวไปสู่ความ success ความสำเร็จในปลายทางที่เกิดขึ้นแล้วมันมีความปัง หรืออะไรต่างๆที่เราวาดหวังเอาไว้ ซึ่งมนคิดว่าคนคนนี้ตั้ง goal ตั้งเป้าหมายแน่นอนละ ก็กำลังปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปใน way นั้น ถ้า เรามองถึงในความสัมพันธ์มันว่าเขาเป็นคนที่ ให้ความแฟร์ในความสัมพันธ์ คือพลังงานการให้การรับ มันแฟร์อะ เราจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเรารู้สึกเสียเปรียบ หรือเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคนะ มันไม่ work นะ มันไม่ใช่อารมณ์นั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ใน way ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ มนขอดูในส่วนของพลังงานของ Real Talk Tarot นะ คนคนนี้เขาคิดหรือรู้สึกยังไง ทำไมมามองมาส่องคุณในเวลานี้ หรือว่าการมองการส่องชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ย เขาเกิดความรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ Six of Pentacles นะคะ Queen of Cups ห้าดาบ หกไม้เท้านะคะ แล้วก็สามดาบนะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มนว่ามันมีการ healing เนาะ การเยียวยาความรู้สึกนะคะ อ่า สามดาบที่ขึ้นมามนว่ามันจะมีการรู้สึกที่แบบ เอ๊ะ เราต้องมาเข้าสู่กระบวนการ healing ความรู้สึกตัวเองด้วย มนว่าบางคนน่ะ ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นกันนะคะ สามดาบขึ้นมา ถ้าเป็นคนที่คุณกับเขามีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ มนว่าเหมือนเขาอยากขอโทษ อยากขออภัย อยากจะฟื้นฟูหรือว่า healing ความรู้สึก พลังงานตรงนี้แล้วก็ ปลดล็อกให้มันอยู่ในเวที่โอเคมากขึ้นเนาะ เหมือนให้มันอยู่ในสถานการณ์หรือว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า เออ มันไปต่อได้ success ได้นะคะ เขามองมาที่คุณในการส่องหรือว่า ในการประเมินดูความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย มันเห็นถึงการแบบ ความรู้สึกดีๆ อืม ที่เกิดขึ้น พลังงานการอยากจะ support ในเรื่องของจิตใจเนาะ คือเรารู้สึกว่ามันจะเป็นพลังงานของความรัก เป็นพลังงานของการ sharing กับมุมมอง ทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เป็นพลังงานความสุข เป็นพลังงานในรูปแบบที่พร้อมสำหรับการไปต่อ คือเขามองว่า อ่า มันมีเงื่อนไข มันมีข้อจำกัด หรือมันมีอุปสรรคแหละ ในการถ้าเราอยากจะเดินหน้า ไปต่อใดๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ทิศทางที่เกิดขึ้นคือการได้ sharing มุมมอง การได้เห็นถึงแนวทาง การได้มีพลังงานการ support ที่ดีจากคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ ให้พลังงานใน way ที่เรารู้สึกว่า เออ มันมี passion อะ มันมีความรู้สึกของการฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจเนาะ การ healing กระบวนการประมาณนี้ มันว่าคือทิศทางคือแนวทางของความสัมพันธ์ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามี passion ในการที่เราพร้อมจะเดินหน้าไปต่อนะ เราพร้อมในการที่เราจะ support ใจ support ความรู้สึก อ่า มนว่าเขาก็อยากจะแสดงออกทางความรู้สึกนะคะสำหรับคนที่เขากำลังส่อง กำลังประเมินคุณอยู่ในช่วงเวลานี้กำลังดูคุณนะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่าช่องทางต่างๆที่เขาสามารถส่องคุณได้ คุณว่าเขาอยาก sharing อัปเดตเรื่องราวต่างๆระหว่างคุณและเขานะคะอยากจะเรียนรู้มากขึ้นแหละอยากจะแสดงออกทางความรู้สึกให้คุณได้รับรู้มากขึ้นหน่อยแล้วก็อยากพยายาม ให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่าได้เดินหน้าไปนะ ทีนี้มนจะขอดูหน่อยว่าแล้วแนวโน้มในการ take action ของเขาอ่ะมันจะไปในรูปแบบไหนหรอ นะคะ The Empress ขึ้นมา The Fool มีพลังงาน Two of Cups นะคะ มีพลังงาน Six of Cups เนาะ อืม รูปแบบทางความรู้สึกที่เกิดขึ้น เพราะว่ามันจะมี way ของการที่แบบ เหมือนทำให้คุณได้มี memory มีความทรงจำดีๆในความสัมพันธ์ มันจะเป็นแบบในการดูแล take care เป็นสาย take care สายดูแล สาย เอาใจใส่ อืม เป็นพลังงานประมาณนี้ ให้ความรู้สึกที่แบบ อยากจะได้รับโอกาสทางความรัก หรือมีตัวเลือกทางเลือก นะคะ ตรงนี้อยากเป็นโอกาสที่รู้สึกว่า matching รู้สึกว่าลิงก์กันระหว่างตัวคุณตัวเขา อ่า การ take action ที่เข้ามาก็จะทำอะไรที่เป็นการ กระทำที่คุณรู้สึกถูกใจนะคะ ไลฟ์สไตล์ ความคิดมุมมองมันจะมีจุดที่ เชื่อมต่อหรือว่ามีจุดที่ลิงก์ระหว่างกันและกันได้ พลังงานขึ้นสองถ้วย มันเหมือนกับเขาน่าจะทำอะไรให้คุณรู้สึกถูกใจอะไรบางอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นพลังงานของความเป็น อิสระในตัวตน อิสระในตัวเองที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะ ให้ความแบบ freedom เกิดขึ้น มีพลังงาน The Empress มีพลังงานทางความรู้สึกของการเติมเต็ม การเงินการงาน ความรัก ความสัมพันธ์ แล้วก็ แง่มุมต่างๆทางความรู้สึกอะค่ะ มนว่ามันน่าจะมีเป้าหมายทางความรัก เป้าหมายทางความสัมพันธ์ที่จะปรากฏขึ้นมาเนาะ แล้วก็ให้พลังงานของเราไปอยู่ใน way ที่เรารู้สึกว่า freedom มากขึ้น ตัวเขาเองอาจจะมีการเดินทางมาเจอมาเจอคุณนะคะ แล้วก็มนรู้สึกว่าเขาจะ take action มาในรูปแบบที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ แต่ให้ความ freedom ในความสัมพันธ์แบบให้คุณได้เลือกในเส้นทางที่คุณอยากจะเป็น แบบ freedom ในความแบบเป็นตัวตนเนาะของกันและกัน แล้วก็มันมีความแบบสร้างสรรค์พลังงานที่รู้สึกเออมันตอบโจทย์ มันมีประเด็นอะไรที่รู้สึกว่าตอบโจทย์ทางความรัก ซึ่งกันและกัน ถ้าเขา take action มาเราเองก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าโอเค รูปแบบการกระทำนี้มันค่อนข้าง ตอบโจทย์คนรักในอุดมคติเหมือนกันนะ The Empress ขึ้นมานะคะในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็สองถ้วยน่าจะทำให้เห็นถึงความ matching ความลิงก์การเชื่อมต่อ หรือโอกาสทางความรักดีๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ Six of Cups ก็ขึ้นมา มนว่าเป็นในแง่มุมของความรู้สึกอะที่แบบบางคนเราจะรู้สึกว่าเออมันมีพลังงานความน่ารักอบอวลอยู่ตรงนี้ ได้เกิดความทรงจำดีๆ ในสิ่งที่เขาได้ take action มาถึงตัวคุณนะคะ หรือบางคนน่ะแอบมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่มีประเด็นอะไรกันมาก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่เขารื้อฟื้นความทรงจำ memory ดีๆ ที่จะก่อเกิดขึ้นนะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยสิว่าพลังงานจะเป็นยังไงนะคะ Knight of Swords นะคะอัศวินถือดาบ Seven of Cups นะคะ The High Priestess แล้วก็มีสิบไม้เท้าเนาะว่ามันคือพลังงานของการที่เราจะทำในสิ่งต่างๆ ที่มันยิ่งใหญ่เพื่ออะไรบางอย่าง เป็นพลังงานความรัก เป็นพลังงานของความสัมพันธ์และโอกาสทางความรักที่ดีนะคะ มีเรื่องของแรงดึงดูดที่เกิดขึ้น The High Priestess มนว่ามีแรงดึงดูด มีเป้าหมาย มีปลายทางอะไรที่เรารู้สึกว่าโอเค น่าจะมีแนวโน้มในการตัดสินใจ แต่บางทีเราจะ follow สัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเราเอง แล้วก็ให้โอกาสทางความรัก ให้โอกาสทางความรู้สึกของเราที่เป็นพลังงานการ support ในเรื่องของจิตใจนะคะ การได้แบบมีแนวทางที่มันจะชัดเจน หรือว่าทางความรู้สึกอะไรต่างๆ มากยิ่งขึ้นเนาะ คือเราเรามองว่าแนวโน้มมันต้องลุยอะในการถ้าอยากจะไปต่อหรืออะไรใดๆนะคะ เปิดโอกาสกันเป็นทางเลือกทางความรักทางความสัมพันธ์กันเนาะ ทีนี้เราขอดูหน่อยพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของคำแนะนำไพ่อยากจะบอกอะไรขอใช้เป็นคาวาอี้ทารอตนะ คนที่เขามามองมาส่องชาวธาตุไฟนะคะไพ่อยากจะสื่อสารหรือบอกอะไรให้คำแนะนำกับชาวธาตุไฟอย่างไรบ้างคะ Hierophant The Star นะคะหนึ่งเหรียญเจ็ดเหรียญสิบเหรียญ Judgment เป็นไปได้ว่ามันจะมีเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ เกิดขึ้นนะ ถ้าใครเป็นพลังงานเก่าๆ การ rebirth ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ พลังงานการเติมเต็ม feeling อยากให้คุณแบบทดสอบพลังงานความรู้สึกตัวเราด้วย ใช้เวลาในการ learning เรียนรู้กันไปได้ ให้เรามั่นใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันเป็น secure attachment นะคะ แล้วก็เหมือนกับเติมเต็มเป็นพื้นที่แบบสบายใจให้เป็นพื้นที่ safe zone ของคุณได้ไหม คุณเปิดรับโอกาสที่จะเข้ามาได้ แต่ว่าปัญหาบางอย่างมันต้องถึงจุดที่เราอาจจะต้องหาจุดกึ่งกลางร่วมกัน หรือมีการปล่อยวางกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่มันจะมีเป้าหมายขึ้นมาอย่าง The Star มันว่าเป็นเป้าหมายพลังงานที่รู้สึกว่าเออมันแฮปปี้มันมีพลังงานในความแบบโดดเด่นจริงใจที่จะเกิดขึ้นมันว่าดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของลัคนาแล้วก็ราศีกัน อืม ไปดูซิชาวกันนะจ๊ะ คนที่กำลังส่องคุณอยู่กันอีกแล้ว อ่ะ มังกรธาตุดินเหรอ เมษด้วยนะคะ แล้วก็ตุลประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ก็อยากให้ชาวธาตุไฟรับไปแต่พลังงานดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบมาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ